Thailand Only วันนี้ ฮือฮา พบแมวตาเพชรสุดยอดสัตว์หายากในตำนาน คนแห่ขอโชคแน่นวัดดังจังหวัดชัยภูมิ ส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แม่ค้าผุดไอเดียสุดเก๋นำหลอดไฟนีออน จัดทำเทียนพรรษาไฮเทค ปิดท้ายนี่แหละเมืองไทย พาไปทำสปาพอกหน้าด้วยโคลนที่ดีที่สุด 3 แห่งของโลกในจังหวัดแม่ฮ่องสอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับ โอ้โห ไม่ได้เจอคุณอุศนี
ทำไมอ่ะ
หลายเดือน
หลายเดือนอะไรไม่กี่วันเนี่ยอย่ามามั่วมั่วมากเลยอ่ะ
ใกล้แล้วสิ ใกล้หรือยัง
ใกล้อะไรคะใกล้จะสวยหรือยังหรือว่าใกล้จะ ไม่สวยหรือยังไง
เราเห็นดูมีน้ำมีนวลดูอวบอิ่มขึ้นก็นึกว่าจะมีข่าวดี
แหม ไม่ใช่ช่วงนี้ไม่บอกว่ามีความสุขไงก็อยากจะเสิร์ฟความสุขให้กับคุณผู้ชมด้วยข่าวสารจะเข้าเรื่องได้หรือยัง
อ่ะ เข้าเรื่องได้เลยครับ วันนี้นี่จากไฮไลท์ headline ข่าวเมื่อกี้นี่ก็จะเห็นว่าโอ้โหมีหลายเรื่องน่าสนใจ
ชอบอ่ะชอบแมวอ่ะแมว
โดยเฉพาะเรื่องนี้นะครับ ใครที่เป็นคนรักแมวทั้งหลายน่าจะต้องสนใจแหละเพราะว่าไอ้แมวที่เราภูมิใจนำเสนอวันนี้นะครับ
ว่าแปลกนะ ค่ะ
เป็นแมวที่ต้องบอกว่าโด่งดังตอนนี้ไปทั่วจังหวัดชัยภูมิเลย เพราะว่ามันไม่ใช่แมวธรรมดา
มันใช่ไอแมวอโศกแมวอาตาแมวอะไรไม่ใช่ฮะเราคืออะไร
มันไม่ใช่แมวเล้าด้วยนะ มันไม่ใช่แมวเล้าด้วย
เมาแล้วเมาแล้วอ๋อโอเคเกือบไม่ทัน
สักนิดหนึ่ง
แมวอะไรแมวอะไรแมวที่ว่าแมวอะไร
มันเป็นแมวที่มีเขาเรียกดวงตาที่มันเป็นพิเศษ เอาแบบนี้ดีกว่าไป
เป็นพิเศษ
เห็นไปทำความรู้จักกับมันก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ
ตาพิเศษใช่ไหมอุ๊ยแปลก
นี่ เห็นไหม
ทำไมตามันคนละสีอะพี่เจี๊ยบ
ถ้าตามันสีเดียวกันจะเอามาให้ดูทำไม
เออจริง
เนาะอ่ะ
เออ
นี่แหละครับ อย่างที่บอกแหละครับ ก็คือเจ้าแมวที่ตอนนี้โด่งดังที่สุดที่ชัยภูมินะครับ เป็นแมวตาเพชร
อ๋อเคยได้ยินอยู่
เขาเรียกแบบนี้นะครับ ถ้าแมวที่มีตาคนละสีกันแบบนี้ใช่ไหมเขาจะเรียกว่าแมวตาเพชรนะครับ
อืม
ชาวบ้านในจังหวัดชัยภูมิก็ฮือฮากันเลยนะครับ เมื่อได้ไปพบเจ้าแมวเพศผู้สีเทาอมน้ำตาลนะครับ มีลายคล้ายเสือ ถ้าดูจากเนื้อตัวก็ธรรมดาทั่วไป
ปกติ
แต่พอ
แต่ตามันวาวมากเลยอะ
เห็นตาเท่านั้นแหละนะครับ
ดูสิ
ก็จะต้องเขาเรียกตะลึงกับความ แปลก
เออ
ของมันนะครับเขาเรียกกันว่าแมวตาเพชรนั่นเองนะครับก็จะมีดวงตาที่แบบ
ค่ะ
เขาเรียกสะท้อนแสง
นี่ถ้าสมมติปิดไฟอ่ะมันจะวาวออกมาไหม พูดถึงอ่ะหรือไม่ใส่มันใส่
ถ้าปิดแบบไม่มีแสงเลยเนี่ยก็ไม่วาว
big eye หรือเปล่าเนี่ย มันใส่ big eye ไหม อ๋อเหรอ
คุณเอาไฟส่องไปเนี่ยวาว
อ๋อต้องเอาไฟส่องใช่ไหม
เอาไฟส่องเข้าไปนะครับก็บอกว่ามีความสวยงามคล้ายกับแก้วสารพัดนึกเป็นเสมือน พญาแมว
อือหือ
แม้กระทั่งสุนัขในวัดก็ยังต้องเกรงกลัวนะครับหลวงพ่อเดินถือไม้เรียวตามหลัง <laughs> ใครเข้ามา
อย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งนะ
ไม่ใช่ก็มันดูสง่า
เออ ใช
นะครั่บโดยเจ้าของแมวตัวนี้เนี่ยก็คือหลวงพ่อสมานกันตะวิโรนะครับซึ่งเป็นพระที่เดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมาเพื่อมาขอจำพรรษาอยู่ในช่วงเข้าพรรษาที่วัดเรืองธรรมวนรามนั่นเองนะครับตำบลทรัพย์สีทองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิแห่งนี้นะครับก็หลวงพ่อเล่าให้ฟังว่าได้แมวตัวนี้มาจากป่า
อืม
ก็คือไปเจอมันนั่นแหละนะครับหลงเข้ามาในวัดนะครับสมัยเมื่อจำวัดอยู่ที่วัดใหม่อัมพวันนะครับจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยก็ได้เลี้ยงเอาไว้จนถึงปัจจุบันนะครับแต่จะเป็นแมวตาเพชรจริงหรือเปล่าเนี่ยก็แล้วแต่ใครจะเชื่อ
ค่ะ ความเชื่อใช่ไหม
แต่ที่แน่ๆคือกายภาพมันที่เราเห็นเนี่ยคือสีตามันแปลกไปจากแมวทั่วไปนะครับทั้งนี้อยากให้คนที่ตั้งใจเข้าวัดจำศีลปฏิบัติธรรมในช่วงเข้าพรรษานี้มากขึ้นมากกว่า
แต่ อืมอืม อืม
เรื่องนี้แต่ถ้าใครอยากจะเห็นมันก็ถือว่าได้อานิสงส์แล้วกัน
เข้าพรรษาก็วันเสาร์นี้แล้ว แต่เชื่อเถอะวันนี้เดี๋ยวหลังจากนี้คนต้องแห่ไปดูกันเยอะแน่เรื่องโชคลาภด้วยไงด้วย
ชาว ไม่ต้องต่อจากนี้ครับตอนนี้เนี่ยชาวบ้านก็แห่ไปดูแล้วนะครับเชื่อกันว่าเป็นแมวตาเพชรสุดยอดสัตว์หายากในตำนานและก็ไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อนนะครับถือว่าใครที่ได้ไปชมได้ไปเห็นได้ไปอยู่ใกล้เนี่ยจะได้บุญได้กุศล
ทำไมฮะมีแล้วเหรอคะ อ๋อ อืมอืมอืม อยากไปอ่ะอยากเอาธูปเอาเทียนไปอ่ะ
ก็เอามาฮะ
ไม่เอาธูปเทียนไปไหว้พระก่อนแล้วค่อยมาดูแมวพูดถึงอ่ะ
ก็เข้าท่านะคุณลองคิดภาพไหว้พระเสร็จเอาธูปเทียนปักแล้วไหว้
ดีปะ ฮะ แมวต่ออะไรอย่างงี้ไม่ใช่
แต่ก็ถือเป็นความแปลกเป็นความน่ารักนะครับของ
ค่ะ
แมวตัวนี้นั่นเอง
เออแปลกเพราะว่าเขาแมวตาเพชรเพชรตาแมวเนี่ยที่เราเคยได้ยินมันหายากที่มันออกมา
เพชรตาแมวนี่อาจจะต้องควักมันออกมาแล้วสิ
คว้าออกมาอย่างเงี้ยคือมันเป็นรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่อยู่ข้างในตัวมันอยู่ในตามันอยู่
แต่นี่ อันนี้เป็นแมวตาเพชรนั่นเองนะครับเอามาฝากกัน
นะคะ อ่ะต่อที่เรื่องของความน่ารักวันนี้เราจัดเต็มอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมตอนนี้คุณแม่คนไหนที่กำลังแบบว่ามีลูกน้อยๆน่ารักเขาบอกลูกเนี่ยพอคลอดมาใหม่ๆเนี่ยเลี้ยงยาก
ครับ จะบอกข่าวดีเหรอ
ไม่ใช่ยังไม่มีคือเลี้ยงยากไงนอนยากชอบตื่นกลางคืนงองแงอะไรแบบนี้วันนี้เรามีวิธีปราบเซียนนะคะมาให้เผื่อเอาไปลองไปใช้ดูคุณแม่คนนี้ที่สำคัญลูกของเธอบอกว่าเป็นลูกแฝด
เออ ทำไงนี่มีวิธี ครับ ครับ อ๋อ
โอ้แฝดเนี่ยนะคะใช้วิธีแบบไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูกันก่อนนะคะ
ครับ
แปลกไหม
โอ้โห ไหน
น่ารักอ่ะลูกแฝดนะคะที่เห็นคุณผู้ชมนี่คือน้องเขาปิดตาถามว่าทำไมต้องปิดตา
เออ
คุณแม่เล่าให้ฟัง
ชอบความตื่นเต้น
คุณแม่นกไม่รู้แม่หรือลูกที่ชอบคุณแม่นกนะคะก็มีลูกชายฝาแฝด2 คนนะชื่อน้องพิมพ์กับน้องภูมิอายุโหปีกับอีก5
ครับ
เดือนกำลังน่ารักน่าชังเลย
ครับ
ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยคือกำลังกล่อมคือปกติเราเห็นภาพแบบนี้บ่อยถูกไหมเขาแบบเหมือนไกวเปไกวรถอ่ะ
นี่กล่อมให้ลูกนอนเหรอครับ
ถูกต้อง
หลับกันยังไงล่ะเนี่ย
ดูวิธีก่อนนะฮะเอาน้องสองคนขึ้นบนรถเด็กเล่นเนี่ยนะคะใช้ผ้าอ้อมผูกตาทั้งคู่เลยเพื่อไม่ให้หันไปทางอื่นคือเด็กอะบางทีอะเสียสมาธิไงคือหันไปเว้ยคนนั้นเรียกไปยังไงจ๊ะไงจ๊ะก็หันไป
อ่า เออ เออ เฮ้ย แต่ขออนุญาตนะผมงงนิดนึงแล้วมันรถมันไหลไปเองเหรอยังไง
ไม่ใช่คุณแม่เขาเอาเชือกผูก
พื้นมันเป็นระนาบ ไม่แล้วมันถอยหลังยังไงเนี่ย
คุณแม่
พื้นมันเป็น slope ใช่ไหม
ใช่สงสัยพื้น slope หรือว่ามันมีแบบประเภทแบบที่เป็นสลิงดึงกลับอย่างเงี้ย
อ๋อดึงมา เอ่อ
แล้วก็ดึงได้แบบนี้ก็ใช้วิธีดึงแล้วก็ให้น้องกินนมคนละขวดป้อนข้าวป้อนน้ำปิดตาแบบนี้ จะได้ไม่วอกแวกค่ะคุณผู้ชมไปที่ไหนนะคะจะได้ไม่ดื้อไม่ซนเพราะน้องทั้งคู่เนี่ยบอกว่าดื้อมากๆเลยนะคะ
ปิดตาแมวเมื่อกี้นี่เจอเด็กถูกปิดตาต่อเลยนะ
ถูกนะคุณแม่บอกว่าซื้อทำแบบนี้มาตั้งแต่6 เดือนคือให้นั่งรถเข็นแบบนี้นะคะทีนี้น้องสองคนเนี่ยตอนแรกเนี่ยไม่ยอมลงจากรถคือจะร้องไห้ให้เข็นจนกว่าจะหลับทีนี้เหนื่อยไหมล่ะพี่ลองคิดถ้าเป็นพ่อเป็นแม่
อืม อืม อ่า เหนื่อยดิกล้ามนี่แขนใหญ่ไปข้างแล้วคุณแม่
ถูกต้องนะคะก็เลยตัดสินใจใช้วิธีแบบนี้ปรากฏ ได้ผลแฮะ
ครับ
น้องเขาก็เชื่อฟังกินน้ำกินนมอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะแล้วก็
อืม
สามารถหลับได้ด้วยนะคะเขาบอกว่าขายของไปด้วยคุณแม่ขายของไง
อ่า
ขายไปด้วยไกวดึงไปด้วยอะไรไปด้วยนะแต่อย่าละสายตานะเพราะปิดตาอยู่นะ
อืม ขอให้ได้ขยับตลอดให้มีการเคลื่อนไหวใช่ไหมจะไม่ดื้อไม่ซน
ใช่ ใช่เพราะว่าไม่อย่างนั้นคือน้องเขาจะวอกแวกตลอดเวลาเด็กแบบช่วงกำลังซนไงเอามาฝากกัน
อ๋อ อืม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  ครับ
ลองไปใช้ได้แต่ว่าต้องอยู่อย่างใกล้ชิดนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ปิดตาแล้วหายไปไหนกลับมาอีกทีไม่เจอนี่อันตราย
ปิดตาได้อย่าไปปิดปากปิดจมูกนะ
เฮ้ยอันนั้นน่ากลัวเนี่ยไกวหลับปุ้ยเลยน่ารัก
เออ ก็เป็นเทคนิคการเลี้ยงลูกกล่อมลูกนะครับก็ตามแบบฉบับของใครของมันแล้วกัน
สไตล์ใครสไตล์มัน
นะลูกบางบ้านก็อาจจะไม่ชอบแบบนี้
ชอบแบบโยนอะไรอย่างเงี้ยก็มีชอบความตื่นเต้นท้าทายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เอาลองดูนะครับเอามาฝากกันนั่นเองเอาต่อเนื่องกันไปเลยเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เป็นวันหยุดลองวีคเอนเหมือนกัน
ค่ะ ใช่พรุ่งนี้เป็นวันอาสาฬหบูชานะวันเสาร์เป็นวันเข้าพรรษาและมีชดเชยวันจันทร์อีกหยุด4 วันต่อเนื่องเลย
ครับ เออ แต่เราไม่หยุดนะครับ
ใช่เรายังจัดรายการ
ยังคงอยู่นำเสนอข่าวสาร
ค่ะ
ต่อเนื่องนะครับไปต่อกันที่ข่าวนี้นะครับก็เป็นเรื่องของวันเข้าพรรษานั่นเองนะครับแม่ค้าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเขาก็งัดกลยุทธ์จัดเทียนพรรษาไฮเทคนะครับไฮเทคแค่ไหนเดี๋ยวไปดูภาพกันเลยดีกว่า
ค่ะ ทำอะไรฮะ เป็นยังไงอ่ะ อยากเห็นให้เทคยังไงก็เป็นเทียนเหลืองๆปะ
เออ นี่คือที่เราเห็นนี่คือเทียนพรรษาปกติ ใช่ไหมคุณเห็นไหม
อย่าบอกนะเขียนคำว่าไฮเทคลงไปตรงเทียนนะโกรธเลยนะพูดตรงๆ
ถ้าอย่างนั้นจะนำเสนอทำไม
อ๋อเหรอ
นี่เอาคุณดู
ไหนดูไหนอะ
เอาคุณดูก่อน
นี่เทียนขาวๆเนี่ยเหรอแท่งขาวๆเนี่ยเหรอ
เห็นไหมแท่งใหญ่ๆเนี่ย เอาแท่งขาวๆนี่แหละคุณจะไปมอง
มันไฟเทียนอะไรไฟ
ไอ้แท่งเหลืองๆนั่นเทียนธรรมดา
ไม่ขาวๆไฟ
ขาวๆนี่เทียนไฮเทคไง
เหรอ
เป็นหลอดนีออน
อ๋อ
นะครับที่ร้านปฏิมาประทีปนะครับขายเครื่องสังฆภัณฑ์บริเวณหน้าโรงเรียนประตูชัยตำบลท่าวาสุกรีนะครับพระนครศรีอยุธยานี่แหละแม่ค้าเขาคิดไอเดียสุดเก๋นะครับใช้หลอดไฟนีออนไปจัดทำเทียนพรรษานะครับตัวฐานเป็นกระถางประดับด้วยบายสีดอกบัวตูมนะครับดอกบัวบานที่ทำจากดินญี่ปุ่น
อืม อืม อือหือสวยงามนะ
สีสันสวยงามอย่างที่เห็นนะครับเป็นทางเลือกใหม่ให้กับลูกค้านั่นเองด้านคุณมยุรีป้อมแก้วนะครับเจ้าของร้านบอกว่าได้แนวคิดเนี่ยมาจากพระพยอมกัลยาโนนะครับที่เคยพูดเอาไว้ว่าต้นเทียนไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์มากนักสู้หลอดไฟนีออนไม่ได้
อ้าวเหรอคะ แต่ก็จริงที่เก็บเอาไว้เยอะๆเนอะคนมาถวายเยอะอะเทียนอะ
ก็ มีคละเคล้ากันดีกว่าเพราะว่าบางช่วงไฟดับ
อืมใช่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 
จุดเทียนได้ มีสลับกันไว้
แพงไหม
ฮะ
อยากได้อะแพงไหม
ไม่แพงไม่แพงราคากันเอง
เท่าไหร่เท่าไหร่
นะครับเขาบอกว่า จึงเป็นที่มาของการคิดค้นต้นเทียนพรรษาไฮเทคนี้นะครับขายราคาคู่ละ
ค่ะ
6,999 บาท
ก็บาทหนึ่ง7,000อ่ะ
นะครับลูกค้าก็นิยมซื้อเทียนไฮเทคไปถวายวัดกันนะครับเป็นจำนวนมากช่วงนี้เข้าพรรษาแล้วอย่างที่บอกนั่นเอง
อืม กะเป็นกลยุทธ์ในการขาย
ก็ ใช้ประโยชน์ได้ง่าย
เออ
ง่ายกว่าเสียบปลั๊ก
อืม
กดสวิตช์เปิดเลย
ปุ๊บเปิดเลยใช้งานได้เลยนะคะ
แต่อย่าเพิ่งเลิกถวายเทียนธรรมดานะอย่างที่บอก
<laughs> ยังได้อยู่
ยังได้อยู่นะครับ
สามารถยังได้อยู่อ่ะก็เป็นไอเดียนะคะส่วนที่จังหวัดสตูลค่ะคุณผู้ชมที่นั่นเขามีการจัดกิจกรรมด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูลเนี่ยกิจกรรมคือเนี่ยค่ะประกวดเทียนพรรษาของโรงเรียนวิถีพุทธ9โรงเรียนด้วยกันคือเขาจะให้คณะคุณครูนักเรียนน้องๆแบบนี้นะคะร่วมกันตกแต่งประดับประดาเทียนพรรษาเข้าประกวดอย่างสวยงาม
ครับ ครับ
คือต้องการปลูกฝังเยาวชนไง
โอ้โห
ให้อนุรักษ์ประเพณี
นี่คุณดูแท่งนี้ครับ
แท่งนี้ใช้ไม่รู้นานขนาดไหนอะหลายปีกว่าจะเสร็จ
จุดชาตินี้นี่กว่าจะดับเนี่ยนะ
กว่าจะดับน่าจะหลายชาติอยู่เหมือนกัน <laughs> คือใหญ่มากนะคะก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกอะไรให้เด็กๆเนี่ยซึมซับกับวัฒนธรรมประเพณีเข้าวัดเข้าวาทำบุญตักบาตรถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเป็นวันพระใหญ่ด้วยนะ
ครับ อืม
4 วันนี้ไปเที่ยวกันก็อย่าลืมไปทำบุญนะถือว่าได้ประโยชน์ กุศลกับตัวเองครอบครัว
บางคนก็ใช้ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยถือศีล
อ๋อใช่
งดละเว้นสิ่งที่
ไปอบายมุขสิ่งไม่ดีต่างๆนะช่วงนี้บอลโลกด้วยจะตัดสินอยู่แล้วนะอย่าเล่นการพนันไม่ดี
จบ มาก่อนนะถึงวันเข้าพรรษาก่อน
ใช่ถึง
รอบชิงเตะวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
นะครับ
นะคะอ่ะมากันที่อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ปิดเบรกกันนะคะพอบอกชื่อพิธีกรรมอันนี้เนี่ยอาจจะค่อนข้างจะงงๆอ่ะรับรองไม่เคยได้ยินถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่อ่ะเดี๋ยวบอกชื่อก่อนพิธีกรรมเขามีการจัดพิธีกรรมคุณผู้ชมชื่อว่าพิธีโจรมะมวดดูอ่านถูกกว่าผิดมากเลยอ่ะ
ครับ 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 เอาอีกทีดิ
โจรมะมวด
มามวด มามวดนะ
รู้จักไหม ไม่รู้จักใช่ไหม
เอาชื่อไทยๆก็ได้
ชื่อไทยๆก็คือชื่อว่ารำผีฟ้าอ่ะอันนี้รู้จักหรือยัง
อันนี้นะพอจะคุ้นๆมันดูออกเหนือหน่อยไหม
ออกเหนือไม่ใช่ไม่รู้ป่อผีฟ้าอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเจ้านะคะพิธีโจรมะมวนนี่เป็นยังไงมีเสียงด้วยนะคะ
ครับ อ่าฮะ อ่า
นี่จังหวัดพี่หนีคงรู้อยู่แล้วสุรินทร์
อ๋อแต่พอชื่อผีฟ้าเนี่ยเรานึกว่าไปทางเหนือแต่ว่าถ้ามันแปลมาจากภาษาพื้นถิ่นเขาใช่ไหม
ทางเหนือไม่ใช่ โจรมะม้วนนี่เป็นภาษาเขมร
ครับ
อะไรแบบนี้นะคะก็เป็นภาพเนี่ยประกอบพิธีกรรมกันอยู่นะคะชาวบ้านภูมิโพเนี่ยนะคะที่สังขละที่สุรินทร์เขาก็ร่วมกันจัดขึ้น
ครับ
โดยมีร่างทรงโจรมะม้วนเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่เป็นร่างทรง30คนด้วยกันร่วมประกอบพิธีกรรมนะคะเพื่อถวายเทพหรือถวายครูมะม้วนนะคะซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของมะม้วนอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
เป็นพิธีแบบเยอะนะซับซ้อนเป็นพิธีของชาวเขมรถามว่าทำทำไมนี่เลยรักษาโรคภัยไข้เจ็บเป็นความเชื่อของเขาเวลาที่มีคนเจ็บป่วยคือในพิธีเนี่ยจะมีแม่หมอเป็นร่างทรงเพื่อติดต่อกับเทพเทวดาตามความเชื่อเพื่อพูดคุยตอบคำถามเป็นภาษาเขมรน่ะแต่เขมรก็จะแบบฟังยากหน่อยใช่ไหม
ครับ ครับ อืมอืมอืมเมียนไตรปุย
มนตรายปลุยจะเป็นอะไรประมาณนี้นี่เรามั่วมากเลยนะ
อ่า
<laughs> ประมาณนี้ก็เป็นสีสันสวยงามเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นการทำเพื่อที่จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองถือว่าหาดูได้ยากปัจจุบันเนี่ยแทบไม่เห็นแล้วนี่ผู้สื่อข่าวเราไปถึงพื้นที่เลยนะ
ครับ เออ อันนี้นี่เขาขยับตามจังหวะนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ยุงกัดหรือว่าอะไรนะ
ร่าง เขาร่างบอกเข้าทรงอะไรอย่างงี้ด้วยไง
อ๋อเขาใช้พิธีใช่ไหม่
ใช
นะครับก็เอามาฝากกันนะครับเอาละครับถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับนี่แหละเมืองไทยจะพาไปเสริมสวยกัน
ค่ะ อุ้ยชอบอยากอ่ะ
ใช่ไหม
อยากสวยกว่าเดิม
จะพาไปนะครับไปสัมผัสกับโคลน ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับใครที่รักสุขภาพเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามน้องนางไปเที่ยวกันดีกว่าครับ
ค่ะ